ซื้อมาใช้เลยค่ะทุกคนมันดี Nivea Caring Color นะคะ 안녕 안녕하세요 여러분 에린이에요 สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาเจอกันอีกครั้งใน Channel Daily Erin นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิว จันตัวนี้เลย Nivea Caring Color นะคะ ก็เป็น Nivea คือลิปมันนั่นแหละทุกคน แต่ว่าตัวนี้นะคะเป็นแท่งสีน้ำเงินแบบนี้ ลิปมันที่มีสีทุกคน ซึ่งอันนี้เรายังไม่ได้ทาปากนะคะ แต่ว่าเราแต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือมาลงลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นแบบลิปบำรุงด้วย แล้วก็ทำให้ปากเรามีสีด้วยสำหรับใครที่ชอบทาลิปมันแบบเราคือเราติดลิปมันมาก ตัวนี้คือตอบโจทย์มาก ลิปมันทั่วไปปกติก็จะเป็นลิปที่แบบไม่มีสี เวลาเราทาไปใช่ไหมคะปากก็ชุ่มชื่นฉ่ำๆจริง แต่ว่าเวลาเราลงลิปสีอย่างเงี้ยมันก็จะแบบตีกันทุกคน มันจะแบบไม่เข้าพวกกัน แต่ว่าวันนี้นะคะก็เลือกเลยแท่งเดียวที่ทั้งสามารถทำให้ปากเรามีสีได้ แล้วก็ช่วยบำรุงริมฝีปากด้วยนะคะ แท่งข้างในก็จะเป็นแบบนี้ แท่งลิปมันปกติ อันนี้คือแบบทาไปก็มีสีเลยนะทุกคน ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองทากันแค่แบบชั้นแรกก่อน layer แรกว่าจะเป็นประมาณไหน อันนี้คือทาแค่ชั้นเดียวนะคะ ก็สีชัดมาก สีออกแบบเหมือนเราทาลิปสติกปกติเลย แต่ว่าอันนี้คือลิปมันทุกคน ความจริงคือทาแค่นี้ก็ดูแบบว่าหน้าไม่ซีดแล้วอะก็ยังดูหน้าแบบสดใสปกติแล้ว แต่ว่าถ้าเราอยากให้เข้มกว่านี้ได้ไหม เดี๋ยวเรามาลองทาชั้นที่สองกันนะคะ อันนี้สีก็คือจะมีความเข้มขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ และอันนี้มันจะมีความแบบวาวๆของลิปมันด้วยนะคะทำให้ปากแบบไม่ได้ดูแห้ง ยังดูแบบมีความฉ่ำๆของลิปมันด้วย แล้วก็มีสีด้วยคือตัวนี้ปลื้มมากทุกคน อันนี้เราซื้อมาแท่งละหนึ่งร้อยเก้าบาทนะคะ จาก เซเว่นอีเลฟเว่น ก็เห็นว่าตัวนี้นะคะจะมีทั้งหมดสองสีทุกคนจะมีสีชมพูแล้วก็สีแดงนะคะ คือสาขาที่เราไปก็คือสีชมพูหมดเลยไม่มีเลยมีแต่สีแดงนะคะ ก็แต่ก็ถูกใจแหละเพราะว่าเป็นคนชอบสีประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ สีชมพูก็กลัวว่าจะอ่อนไปหรือเปล่า หรืออาจจะแบบคนละเฉดกับคนละโทนกับตรงนี้เนาะ แต่ตัวนี้นะคะ เนื่องจากมันเป็นลิปมันทุกคน เราลองใช้มาแล้วประมาณสามวัน มีติดแมสบ้างนิดหน่อย เพราะว่ามันไม่ได้เป็นลิปแบบลิป stain หรือว่าลิป matte เนาะ มันก็จะมีความแบบหลุดง่าย เวลาเวลาทานอาหารอะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีหลุดบ้าง แต่ว่าเราก็สามารถเติมได้ตลอดทุกคน แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบปากแห้งด้วย เพราะว่ามันก็มีความช่วยบำรุงต่างๆนะคะ แล้วก็ลิปตัวนี้นะคะ เวลามันหลุดใช่ไหม เวลาเราเอามาเติม เราจะรู้สึกเหมือนว่าเราได้บำรุงปากไปในตัวด้วย อยากลอง layer ที่สามให้ทุกคนดูจัง ก็สีมันน่าจะออกได้สุดประมาณนั้นแหละทุกคนแล้วแต่เบสริมฝีปากของแต่ละคนนะคะว่าความเบสสีปากเป็นประมาณไหนสำหรับลิปตัวนี้นะคะ เราให้คะแนน เก้า เต็ม สิบ ค่ะทุกคน อีกหนึ่งคะแนนนะคะ ก็เผื่อไว้เผื่อในอนาคตมันอาจจะมีความแบบติดทนกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ก็พอเข้าใจได้ทุกคนเพราะว่ามันคือลิปมันเนาะหลุดบ้างอะไรบ้างทานอาหารขนาดลิปสติกปกติก็ยังมีหลุดระหว่างวันเลยนะคะ ซื้อมาใช้เลยค่ะทุกคนมันดี ราคาแท่งละร้อยเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ราคาอาจจะแตกต่างกันไปแล้วแต่นะคะ ว่าแต่ละร้านมีโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้าง วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในช่อง Daily Erin นะคะ ไว้มีรีวิวนะคะ หรือว่าเมคอัพอะไรก็จะมาลงให้ทุกคนได้ดูในช่องนี้แน่นอนค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อันยอง